แก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นท้อ เจอชื่อทนงทวย คงควรคอย พูดกี่ครั้งก็ไม่ถูก โลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปเรียกเสียงหัวเราะสุดไวรัล จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าพานุเดช ที่ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอขณะที่ตนนั้นพูดคุยโทรศัพท์กับคอลเซ็นเตอร์ความยาวกว่า หก นาที พร้อมกับมีการระบุข้อความว่ากระผมนายทนงทวย คงควรคอย นี่พี่ขำอะไร เป็นคอลเซ็นเตอร์ที่สู้ชีวิตมากๆ ทั้งนี้คลิปวิดีโอดังกล่าว ปลายสายคาดว่าน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้มีการอ้างว่ามีพัสดุตกค้าง จึงต้องการทราบชื่อเพื่อค้นหาข้อมูล ซึ่งหนุ่มในคลิปได้มีการตอบกลับไปว่าตนเองนั้นชื่อนายทนงทวย คงควรคอย งานนี้ทำเอาคอลเซ็นเตอร์พูดผิดพูดถูกจนต้องถามย้ำทวนชื่ออยู่หลายรอบ แม้ชายหนุ่มจะมีการสะกดชื่อให้ฟังทีละตัว ก็ยังพูดผิดอยู่เรื่อยๆ งานนี้ทำเอาเจ้าตัวคอลเซ็นเตอร์หลุดขำออกมาเป็นระยะระยะ จนสุดท้ายชายหนุ่มได้มีการแซวกลับไปว่าคอลเซ็นเตอร์ปลายสายมีปัญหากับตนหรือไม่ เพราะตนทำธุรกรรมที่ไหนก็ไม่มีปัญหายกเว้นคอลเซ็นเตอร์สายนี้หลุดขำชื่อตนเองเหมือนจงใจแกล้งกัน หลังจากวุ่นวายจากการทวนชื่ออยู่หลายครั้ง ทางด้านคอลเซ็นเตอร์ก็ได้มีการแจ้งกลับมาว่าไม่มีพัสดุตกค้าง พร้อมกับขอร้องหนุ่มไปว่าขอให้เปลี่ยนชื่อเพราะอ่านยากเกินไป อย่างไรก็ตามหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไป งานนี้ทำเอาชาวเน็ตได้ฟังเป็นต้องกั้นขำไปตามๆกัน พร้อมกับแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์คลิปกันอย่างล้นหลาม